กลับมาในช่วงที่2ของรายการค่ะ ตอนนี้มีแขกรับเชิญตัวจิ๋วนั่งอยู่ข้างๆดิฉันน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้น้อง IQ แล้วก็น้องเทียนเทียนได้อยู่ข้างๆดิฉันที่จะมาร่วมพูดคุยโชว์ความสามารถที่เราอยากที่จะให้ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ร่วมชื่นชมกับความสามารถของเด็กๆเยาวชนไทย เยาวชนของลูกหลานจังหวัดบุรีรัมย์ของเราร่วมกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้อง IQ แล้วก็น้องเทียนเทียนได้แนะนำตัวเอง ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รู้จักหน่อยค่ะลูก ให้น้องเทียนก่อนก็ได้ค่ะ
你好，我叫做赛书，我在武里南公立华小学校学习，我是六年级的学生。Hi, my name is Suparada Champanin. I'm studying at Hua Khiao School. I'm from P6 English Program. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภรดาจำปานิน ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนฮั่วเคียวบุรีรัมย์ค่ะ หนูอยู่ชั้นป.6 ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
你好，我叫陆新美，我在武里南公立华小学校学习。我是武里南，我是六年级的学生。Good morning, my name is Patharamon Nakdi. I'm from Hua Khiao School. I'm studying in ประถม6 หัวเขียว English Program. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรมนนาคดี มาจากโรงเรียนหัวเขียวค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ น่ารักมากทั้งคู่เลยนะคะ น้อง IQ แล้วก็น้องเทียนเทียน IQ เหมือนจะตื่นเต้นอยู่ เดี๋ยว IQ ก็หายตื่นเต้น น้อง IQ น่ารักมากนะคะ ตอนนี้แนะนำตัวเป็นภาษาอะไรบ้างคะเมื่อสักครู่ลูก
มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยค่ะ
แล้วก็ภาษาไทยค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะคะ น้องIQ แล้วก็น้องเทียนเทียนนี้นะคะ เป็นนักเรียน โรงเรียนหัวเขียวป.6 ใช่ไหมลูกป
ใช่
ใช่
.6 ที่
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนหัวเขียวนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ศิรภพปราบวิปูตลุงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนหัวเขียวนะคะ ที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แล้วก็ความสามารถของเด็กๆ แล้วก็วันนี้ได้ส่งเด็กเก่งมาให้กับรายการของเราได้ ร่วมพูดคุยให้กับ ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ฟังได้ชื่นชมความสามารถของลูกๆ เยาวชนคนเก่งของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ น้อง IQ นี่จะคุ้นๆกับนามสกุลมากเลย IQ เคยพี่สาวของ IQ คือน้องเอแคร์เคยมาร่วมออกรายการกับเราแล้ว ครั้งก่อนนู้นนะคะน้องไอแคร์ตอนนี้ติดแพทย์ไปละเป็นว่าที่คุณหมอนะคะเป็น จบโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมแล้วก็ตอนนี้สบายและเตรียมพร้อมที่จะ รายงานตัวในการเข้าเรียนซึ่งน้องไอคิวก็คนเก่งตามมาติดๆนะคะตัวเล็กจิ๋วมากแต่เก่งมากจริงๆเสียงใสมากเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมมาดีน้องเทียนเทียนก็มีความสามารถในด้านภาษาแล้วก็มีความสามารถทางด้านหลากหลายมากเลยนะคะซึ่งวันนี้น้องมาแต่เช้าเลยที่มาร่วมพูดคุยโรงเรียนฮั่วเคี้ยวนะคะเป็นโรงเรียนเอกชนในจังหวัดบุรีรัมย์ที่จัดการเรียนการสอนในด้านวิชาการที่มีความโดดเด่นอีกโรงเรียนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่าเด็กๆจะ มีความสามารถในด้านภาษาจีนทั้งหน้าตาก็เหมือนคนจีนด้วยนะ IQ นะแล้วก็ น้ำเสียงชัดเจนมากเลยเมื่อสักครู่ IQ กระซิบบอกถ้าหนูพูดผิดเนี่ย จะเป็นอะไรไหมคะคุณครูบอกว่าไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรหรอกลูกว่าครูก็ฟังไม่ออกเหมือนกันตอนนี้หนูพูดภาษาจีนผิดนี่ก็ไม่มีใครรู้อะค่ะแต่เก่งมากนะคะแต่น้องก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช้ไหวพริบในการที่ แนะนำตัวเองตัวนี้ได้อย่างราบรื่นเลยในครั้งนี้ หนู เห็นว่าหนูได้ผลงานเกี่ยวกับภาษาจีนตัวนี้ด้วย ใช่ไหมคะผลงานที่หนูได้นี่คือมัคคุเทศก์น้อยตัวนี้เป็นยังไงคะลูกเทียนเทียน
อ๋อ เป็นการแนะนำเกี่ยวกับจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับประวัติของเขาพนมรุ้งค่ะ
ค่ะ
มีปราสาทเมืองต่ำ แล้วก็มีสนามแข่งรถของบุรีรัมย์เราด้วยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลย ตัวนี้เป็นกิจกรรมในการแข่งขันวิชาการโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศนะคะ ท่านผู้ชมซึ่งเป็น กิจกรรมที่นักเรียนโรงเรียนเอกชนที่แบบเก่งๆทั่วประเทศเลยมาแข่งขันกัน แล้วเด็กๆของเราเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่พูดภาษาจีนใช่ไหมคะลูกในการ นำให้รู้จักกับจังหวัดบุรีรัมย์สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยเนี่ย โรงเรียนฮั่วเคี้ยวของเรานี้ได้รับรางวัลที่1เลยนะคะเหรียญทองในการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนเอกชนเลยตัวเนี้ยน่ารักมากที่ชอบก็คือว่าหนูได้ดึงเอาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยไปให้ ทั่วประเทศโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศแล้วก็ สื่อต่างๆที่ ได้ทั้งกรรมการแล้วก็สื่อในการเผยแพร่ต่างๆตัวนี้ได้รู้จักจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา เดี๋ยวเราจะให้น้องๆได้ร่วม นำเสนอว่าในวันนั้นน่ะนำเสนอแบบไหนถึง ชนะใจกรรมการแล้วก็ชนะทุกโรงเรียนใน ประเทศไทยเนี่ยจนได้รับรางวัลที่1เลยในหัวข้อของแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนั้นเป็นการแนะนำเสียงสดเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วสองคนนี้พูดพร้อมกันหรือว่าแบ่งกันพูดยังไง
แบ่งกันพูดค่ะ
แบ่งกันพูดค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจำลองว่าตอนนี้เราได้รางวัลตัวนี้แล้วและเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
大家
大家好，
好。
首先，请允许我代表武里南华侨旅行社的全体人员对大家的到来表示热烈的欢迎。
我们是武里南华侨旅行社的小导游，我叫做赛修。
我叫陆新美。
武里南府位于泰国东北部，这是一个充满了宝藏的城市。
来这里的游客一定能感受到泰国人的热情好客，能吃到正宗的泰国东北菜肴。
能看到诸多幻想的高棉寺庙宇，以及泰国最精彩的摩托车赛事。
所以，如果你想来泰国旅游，一定要把武里南府写在你的旅行愿望清单上。
今天我就带大家和我一起踏上武里南府的神奇之旅。
如果你是一个热爱古代遗产的历史迷，
一定要去参观源于印度神尸婆的高棉寺庙宇帕农兰寺。这座寺庙建造于公元10世纪至13世纪之间的高棉文化。
整个建筑中最让人震撼的就是庞大的过道、陡峭的台阶以及装饰五头蛇的圣蛇那街桥。
帕农兰寺是泰国境内规模最大、建筑最精美，也是保存的最好的高棉寺庙。马学寺距离帕农兰寺8公里，据说有1000多年的历史，是五个式建筑风格，整个遗址被红土墙包围起来。
土墙内部有四个长满荷花的水库。马学寺虽不如帕农兰寺那么宏伟，但也有其精妙之处。
如果你来武里南，一定要去参观武里南的历史寺庙，感受这里的精神和历史文化。
好了，我们的介绍就到这里了。你现在是不是已经迫不及待来这里旅游了？我们很期待你的到来哟。
我们很期待你的到来哟。
เก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยคุยปลอเลยค่ะ ท่านผู้ฟังที่อาจจะเพิ่งฟังรายการเรานี่ยังเป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษาสวทบุรีรัมย์อยู่นะคะ หรืออาจจะทำให้เกิดความสับสนเฮ้ยนี่เป็นสถานีของประเทศจีนหรือเปล่าคือเด็กๆคุยปลอแบบภาษาจีนเหมือนเป็นเจ้าของภาษาเองเลย เมื่อสักครู่นี้คือได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะลูก
พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติของเขาพนมรุ้งค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่ามีสื่อด้วยนะ สื่อตัวนี้ได้ใช้ในการเล่าด้วยใช่ไหมคะ ได้เห็น
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ เป็นภาพของอะไรคะ
เป็นภาพของเขาพนมรุ้งค่ะ
โอเค สวยมากเลย แล้วก็สื่อต้องการสื่ออะไรคะ ในภาพนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆจะได้เห็นด้วย โอเค มีภาพอะไรบ้างคะ มีนางอัปสราด้วยใช่ไหมนางอัปสราเหมือนที่โรงเรียนพระครูเมื่อในช่วงแรกของเรา
ใช่ค่ะ
ที่ได้ดึงเอกลักษณ์การแต่งกายของ การแต่งกาย ในสมัยก่อนนะคะ เป็นศิลปวัฒนธรรมนาฏศิลป์ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราตัวนี้สวยงามมากเลย เมื่อสักครู่ที่หนูได้เล่าไปอ่ะหนูแนะนำจังหวัดบุรีรัมย์ของเราแบบไหนบ้างลองแปลเป็นภาษาไทยให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยไหมคะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้แนะนำจังหวัดของเราอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือ เป็นเกี่ยวกับประวัติของเขาพนมรุ้งค่ะ ซึ่งสร้างในระหว่างศตวรรษที่ 10 ถึง 13 ค่ะ แล้วก็ยังมีปราสาทเมืองต่ำแล้วก็สนามแข่งรถอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวบุรีรัมย์กันเยอะๆนะคะ
<laughs> ไอคิวลูก มีอะไรในบทสนทนาเมื่อสักครู่ที่หนูได้เล่าไป
ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับพนมรุ้งค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ แล้วพนมรุ้งเป็นยังไงบ้างคะลองอธิบายเป็นภาษาไทยดูค่ะ
ค่ะก็ที่จะ บอกว่า รูปลักษณ์ของพนมรุ้งเนี่ยก็จะมีหน้าต่างกี่บานหรืออะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ ในความมหัศจรรย์ของพนมรุ้งเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งของปีก็คือเกิดอะไรขึ้นคะระหว่างพระอาทิตย์
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็คือพระอาทิตย์ค่ะ ก็จะ เวลาพระอาทิตย์ตกลงมา มันก็จะเห็นฉายแสงผ่านทางประตูค่ะ
ค่ะประตูทั้ง15ช่องใช่ไหมคะถ้าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นในช่วงนั้นแต่ว่าในระยะเวลาช่วงนั้นจะเป็นแบบรวดเร็วมากเพราะในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเร็วเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะปีหนึ่งจะเกิดขึ้น2ครั้งแล้วก็คือจะเร็วมากเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นสื่อต่างๆก็จะต้องรีบ
ใช่ค่ะ
กดชัตเตอร์อย่างไวเลยเพื่อที่จะได้เป็นภาพที่มหัศจรรย์จริงๆนี่คือ สถาปัตยกรรมของคนสมัยก่อนที่ได้ออกแบบแห่งความ ชาญฉลาดของการออกแบบจริงๆ จะเห็นว่าปราสาทที่ไปตั้งอยู่บนภูเขาเนี่ยก็ยิ่งใหญ่แล้วก็มหัศจรรย์แล้วว่าไหมลูกเวลาเขาลองแอบคิดเล่นๆไหมว่าเขาเอาหินขึ้นไปได้ยังไงถูกไหมก้อนหนึ่งก็ไม่ใช่
ค่ะ
เบาๆแล้วมันต้องขึ้นไปทั้งปราสาทอย่างเงี้ยต้องใช้เวลานานมากแล้วที่สำคัญก็คือการดีไซน์ต่างๆตัวเนี้ยมันลงตัวไปหมดเลยแล้วก็สร้างความมหัศจรรย์นี่คือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ภูมิใจนะคะเราก็ขออนุญาตเดี๋ยวเอาสื่อลงก่อนนะคะจะได้เห็นเด็กๆได้ชัดเจนก็ ในความเป็นบุรีรัมย์ตรงนี้นะคะเราก็จะมีเทศกาล ชมเขาพนมรุ้งของเราในช่วงเมษายนนะคะที่ผ่านมาละหรือว่าในตลอดทั้งปีก็เป็นสถานที่ที่เราต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดปีเลยตอนนี้ท่านไปชมมีฝนตกลงมาเล็กๆในช่วงต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา ตอนนี้ชุ่มฉ่ำมากอากาศเย็นสบายมาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะถ้าในช่วงที่ ในช่วงหยุดยาวหรืออะไรต่างๆช่วงนี้ก็สามารถที่จะมาชมความมหัศจรรย์ของจังหวัดบุรีรัมย์ได้ ครูคิดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่ฟังหนู ชื่นชมจังหวัดของเรานี่น่าจะอยากมาเที่ยวในจังหวัดของเราอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ IQ คะหนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ค่ะ
IQ
หนูชอบเรียนวิชาภาษาจีนแล้วก็วิทยาศาสตร์มากที่สุดค่ะ
อืม ทำไมคะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเป็นวิชาที่สนุกแล้วก็ ไม่น่าเบื่อค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ค่ะ
ใช่ค่ะมีอะไรให้น่าเรียนรู้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
โตขึ้นก็มีความรู้สึกว่าอยากเป็นแพทย์บางส่วนแล้วก็ อยากเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
อุ๊ยเหรออยากเป็นนักแสดงอยากเป็นนักแสดง แบบไหนแบบพี่ยาย่าหรือแบบพี่แพนเค้กแบบพี่อ้ำพัชราภาอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นค่ะ
เหรอโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะเป็นแพทย์น่าจะเจริญรอยตามพี่เอแคร์ด้วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ความที่ตอนนี้เด็กๆก็ยังมีจินตนาการในเรื่องของอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันอยู่เดี๋ยวโตขึ้นไปก็จะมี ค้นพบ ความถนัดของตัวเองอย่างชัดเจน ตามมาอยู่แล้วน้องเทียนเทียนล่ะคะลูกน้องเทียนเทียนชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
หนูชอบเรียนวิชาวิทย์คณิตแล้วก็อังกฤษค่ะ
เอาไม่ชอบนี่ขนาดไม่ชอบภาษาจีนใช่ไหมแต่ยังพูดภาษา
อ๋อก็ชอบทุกวิชาเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็คือชอบทุกวิชา แต่ว่าวิชาที่เทียนเทียนเขาชอบก็คือวิทย์คณิตส่วนตัวนี้จะเป็นในเชิงของคำนวณแต่ภาษาจีนเขาก็ยังเก่งคุยปลอได้เลยนะคะเทียนเทียนโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ตอนแรกอะค่ะหนูอยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะเพราะว่าหนูตอนเด็กๆหนูชอบดูการ์ตูนบาร์บี้ดีไซเนอร์ค่ะแล้วหนูก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนั้นค่ะต่อมาหนูก็อยากเป็นตำรวจเพราะรู้สึกว่ามันเท่ค่ะเป็นตำรวจหญิงแล้วมันดูแข็งแกร่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนะคะตอนนี้หนูอยากเป็นหมอค่ะ
อ๋อทำไมล่ะลูก
เพราะมันจะได้ช่วยรักษาคนค่ะแล้วตอนเด็กๆหนูก็ไปหาคุณหมอคนนึงค่ะเพราะหนูป่วยบ่อย แล้วคุณหมอคนนั้นก็สวยแล้วก็ใจดีมากด้วยค่ะแถมยังเก่งอีกด้วย
<laughs> ใช่ไหมก็เลยแบบว่าประทับใจแล้วก็จะต้องเป็นคุณหมอที่สวยใจดีเหมือนที่ คุณหมอท่านนั้นให้ได้ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้ก็คือแรงบันดาลใจของเด็กๆในการที่จะตั้งเป้าชีวิตของตนเองไว้นะคะ ในการเรียนอะไรต่างๆ ไอคิวคะหนูเล่าให้คุณครูฟังหน่อยว่า หนูเรียนแบบไหนหนูอ่านหนังสือยังไงหนูแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันแบบไหนทำไมหนูเรียนเก่งขนาดนี้ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าคุณเพื่อนๆจะได้ วางแผนจัดลำดับเวลาให้เหมือนหนูสองคน
ก็อยู่ในห้องก็ต้องตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็พอกลับบ้านไปก็จะมีหาความรู้นอกห้องค่ะ
ค่ะ
เช่นค้นหาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรียนพิเศษเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลย เทียนเทียนล่ะคะ หนูเรียนแบ่งอ่านหนังสือแบบไหนเรียนยังไง
ก็คืออันแรกนะคะหนูก็จะต้อง ตั้งใจฟังค่ะก็ต้องโฟกัสแล้วก็ต้อง concentrate กับที่ teacher พูดมากๆค่ะในห้อง
ค่ะ
แล้วพอกลับบ้านมาค่ะก็จะต้องมาทบทวนรีวิวอะไรแบบนี้บ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆค่ะ แล้วก็อันที่สามนะคะเราสามารถหาหนังสืออะไรอ่านค่ะแล้วก็สามารถไป search หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะของหนูที่หนูเลือกอ่านหนังสือนอกเวลาค่ะเป็นหนังสือ วรรณกรรมสำหรับเด็กค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากแล้วเรื่องอะไรที่หนูชอบมากที่สุดคะ
หนูชอบเรื่อง The BFG ค่ะ Big Friendly Giant ของ Roald Dahl ค่ะ
เป็น แล้วเป็นเรื่องประมาณไหนลองเล่าให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆเผื่อ
เป็นเรื่องของยักษ์ใหญ่ใจดีกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะแล้วเขาก็ไป ผจญภัยกันมากมายค่ะอย่างเช่นไปปราบยักษ์ที่นิสัยไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยหนูอ่านเป็น bookอีบุ๊กหรือว่าเป็นตัว book ของเขาเลย
อ๋อหนูอ่านเป็นบุ๊กของเขาเลยค่ะ
จะเห็นว่าบางคนจะถนัดในการอ่านเป็นเล่มเป็นเล่มจริงๆเล่มหนังสือจริงๆแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกนะคะสะดวกกับการอ่านจากอีบุ๊กก็อ่านจาก iPad หรือแท็บเล็ตที่แบบว่าจอใหญ่ๆก็จะสะดวกนะคะก็ตัวนี้ก็คือเป็นการอ่านนอกเวลาเสริมใช่ไหมคะ ไอคิวคะแล้วไอคิวมีกิจกรรมเสริมในความสามารถพิเศษที่ตัวเองนอกจากเก่งภาษาจีนนอกจากเก่งในเรื่องของความสามารถในเชิงวิชาการแล้วไอคิวชอบทำอะไรอีก
วาดรูปค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกว่ามันผ่อนคลายค่ะเป็นการ
ค่ะ
คลายเครียดแล้วก็ได้ดึงจินตนาการของตัวเองออกมาค่ะประกอบกับการวาดภาพค่ะ
อ๋อ ค่ะนั่นคือก็คือเป็นกิจกรรมที่อาจจะ ในการเรียนเวลาในช่วงที่เราเรียนแล้วเรารู้สึกว่า เครียดแล้วเนาะเหนื่อยแล้วเราก็หากิจกรรมในการรีแลกซ์ของตนเองนะคะอย่างเช่นน้องไอคิวน้องไอคิวก็
ใช่ค่ะ
กิจกรรมวาดภาพน้องเทียนเทียนก็จะอ่านหนังสือนะคะจะเห็นว่า กิจกรรมเวลาว่างของเด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์จริงๆเขาจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในทุกเวลาทุกนาทีในการเรียนเพื่อที่จะให้ วินาทีที่ผ่านไปแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยจะต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงจะเห็นว่าที่ผ่านมาเราได้มีเรียนออนไลน์บ้างไหมลูก
เรียนค่ะ
มีค่ะ
หนูใช้ความเป็นออนไลน์ตัวเนี้ย ให้เกิดในเรื่องของการพัฒนาการเรียนปกติของหนูได้ยังไงบ้าง เช่นหนูสืบค้นจากแหล่งข้อมูลต่างๆยังไง ในการเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยลูก เอาเว็บไซต์อะไรที่หนูชอบเข้าไปหาความรู้มากที่สุด เทียนเทียน
หนูใช้ Google เนี่ยแหละค่ะในการหาความรู้บางครั้งก็ search เป็น
อ๋อ ค่ะ
วิดีโอใน YouTube อะค่ะที่เป็น
ค่ะ
สิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากรู้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งก็ search พิมพ์ไปใน Google ว่าเราอยากรู้อะไรค่ะแล้วก็อ่านไปเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยไอคิวแล้วคะลูก
เว็บไซต์หนูก็ใช้ Google เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมค่ะ
เพราะก็ถ้า เราไม่รู้อะไรหรือว่า เหมือนเลิกเรียนแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ถามครูเราลืม
ค่ะ อ่า
ก็เราสามารถไป เรียนรู้เพิ่มเติมจากเว็บไซต์พวกนี้ได้ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะนั่นคือเขาใช้ความเป็น เทคโนโลยีออนไลน์ให้เกิดประโยชน์อย่างที่น้องได้บอกอะนะคะว่าเรียนในห้องเรียนอาจจะฟังไม่ทันหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณครูพูดเร็วหรือยังไม่เข้าใจในตัวเองเราสามารถที่จะใช้ICT ต่างๆตัวนี้กลับมาทบทวนสร้างความรู้ให้เกิดความมั่นใจในเนื้อหาวิชาเรียนของเราได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงที่เรียนออนไลน์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นว่าน้องๆทั้งสองคน เก่งมากจริงๆนะชื่นชมมากๆเลยค่ะน้องฉลาดมากแล้วก็ฉลาดตอบฉลาดคิดแล้วก็ ฉลาดมีไหวพริบมากๆในสองคนนี้นะคะซึ่งทุกอย่างวันนี้ยิงสดหมดเลยถามสดตอบสดคือเขานั่นคือองค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมในการที่จะคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะประมวลออกมาเป็นคำตอบให้เราได้ในครั้งนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายเนาะว่าลองเทียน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 เนี่ยให้พูดเป็นภาษาอังกฤษ สั้นๆก็ได้ว่าลอง มารู้จักโรงเรียนฮั่วเคี้ยวของหนูส่วน น้อง IQ น้อง IQ เอาภาษาอะไรดีลูก ภาษาจีนอีกรอบไหมสั้นๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงพี่ลิซ่าแล้วก็ลูกชิ้นยืนกินเลยเราเชิญชวนสั้นๆให้มา รู้จักกับ ลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์ด้วยอ่ะพี่เทียนเทียนก่อน
Hello everyone, we're from Hua Khiao School. Welcome to คุยเฟื่องเรื่องการศึกษา And I just want to tell you guys that welcome to Buriram. I want you guys to come travel. We have many amazing things, such as the meatballs of Buriram and many other sports like football, soccer, or many other things. You can come travel here. We always welcome.
เยี่ยมมากเลยค่ะน้องเทียนเทียนสุดยอดมากเลยค่ะไอคิว นิดนึงนิดเดียวก็ได้เล่านิทานก็ได้เล่านิทานก็ได้
โอ้โห นิทาน หนูคิดไม่ออกเลยค่ะ
โอเคโอเคเทียนเทียน
เรื่องอะไร
ไอคิวยังตื่นเต้นอยู่ไม่เป็นไรนะคะก็ ตอนนี้น้องๆตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ยิงโดนยิงคำถามสดนะคะไอคิวไม่เป็นไรครูรู้ว่าหนูมือสั่นเลยตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่หนูเตรียมมาสุดยอดมากเลยในครั้งนี้นะคะถือว่าคุณภาพความสามารถของเด็กๆที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่การันตีแล้วก็ชื่นชมมากจริงๆในคุณภาพความสามารถของผู้เรียนของเราในบุตรหลานเยาวชนในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะโอกาสหน้าครูจะเชิญมาอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมา โชว์ความสามารถต่างๆที่มีมากมายที่ก็หลากหลายนะคะซึ่งวันนี้ต้องหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังขอบคุณพี่เทคนิคที่เปิดเพลงเพราะๆและก็ไลฟ์สดให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับทางรายการขอบคุณดร.กฤษละมูลมรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ที่อำนวยการผลิตรายการและต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกคนในวันนี้นะคะน้องแยมนางสาวอัชราสว่างเนตรน้องเบสปิยวัฒน์สมทวินนักเรียนโรงเรียนพระครูพิทยาคมและน้องไอคิวนะคะน้องภัทรมนนาคดีแล้วก็น้องเทียนเทียนนะคะน้องสุภรดาจำปานินนักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนฮั่วเคี้ยวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจตุพรแปลวไทยสงฆ์ศึกษานิเทศสพมบุรีรัมย์ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย